สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้มีเป็นเคสน้อง Speedy เนาะ Speedy ใบเล็กนี่นะคะ อันนี้ลูกค้าให้ ขัดคาวไฮทำความสะอาดหมดเลยเนาะ นี่นะคะคาวไฮเก่ามาค่อนข้างดำเนาะเก่งให้ดู ตรงนี้ลักษณะแบบนี้คือพวกน้ำมันพวกเหงื่อพวกอะไรเนี่ยมันซึมเข้าไปใน คาวไฮหมดแล้วนะคะ ก็คืออาจจะขัดได้แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะ ใสได้ถึงระดับไหนนะคะ ก็คืออาจจะเข้มขึ้นสว่างขึ้นมาอีกสัก 2-3 ระดับเนาะ แล้วก็ขอบตรงนี้ลูกค้าก็คือให้ขัดหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้มันเป็นช่วงที่เป็นแบรนด์สแตมป์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขัดมากไม่ได้เวลาขัดเนี่ยเดี๋ยวตัวแบรนด์สแตมป์มันจะตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ มันก็จะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวตัวแบรนด์สแตมป์มันจะหายไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขัดนะคะ รวมถึงพวกอะไหล่นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้านในด้วย ตรงนี้ไม่มี ลูกกุญแจมานะคะ เบอร์321เนาะ นี่นะคะ อันนี้ ทีเนี้ยเวลาที่ว่าเราไม่มีลูกกุญแจมาเนี่ย ลูกค้าไม่มีลูกกุญแจมาเนี่ย การขัดเนี่ยก็จะทำความสะอาดยากนิดนึง เพราะว่าตัวที่ขัด โลหะเนี่ยจะไม่แนะนำให้โดนคาวไฮนะคะ ถ้ามันเกี่ยวกันอยู่อย่างเงี้ย ก็คือจะยาก แล้วก็แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอากุญแจเกี่ยวไว้ตรงนี้เนาะ เก่งแนะนำให้ แกะออกดีกว่านะคะ แล้วก็เอามาไว้ใส่เมื่อใช้งานจริงๆเนาะ เพราะว่ากุญแจเนี่ยมันค่อนข้างหนัก มันก็จะถ่วงให้รูตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้ค่ะ กว้างขึ้นกว้างขึ้นเนาะ เพราะตรงนี้มันเป็นหนัง นะคะ แล้วก็ขัด ทำความสะอาดรางซิปนะคะ ทำความสะอาดแคนวาส ตัวรางซิปแล้วก็ผ้าซิปก็ค่อนข้างสกปรกนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในขัดทำความสะอาดหมดเลย แต่จริงๆแล้วว่าด้านในอ่ะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ เพราะว่ามัน ไม่ได้มีเปิดรอยปากการอยน้ำรอยอะไรนะคะ ก็คือต้องซักนิดหน่อยเนาะ อาจจะมีการตัดขุยกระเป๋าตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มมีขุยและเริ่มไม่สวย นะคะ ด้านในก็ต้องขัดอะไหล่นะคะ อะไหล่ด้านในค่อนข้างดำเนาะ โอเคค่ะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเรื่องกระเป๋านะคะ หรืออยากปรึกษานะคะ เรื่องเกี่ยวกับการดูแลกระเป๋าก็สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาหรือ ติดต่อสอบถามเข้ามาตามรายละเอียดด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ ก็เก่งจะเข้าไปตอบให้เนาะโอเค แต่ก่อนที่จะไปดูการทำงานของใบนี้กันนะคะ เก่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นสุดท้ายให้ขัดแนวขวางอย่างเดียวเลยเนาะ จริงๆแล้วที่เพื่อนๆเห็นมันขาวใสขนาดเนี้ย เดี๋ยวเวลาเราลง ตัวเรนิเจอร์แล้วก็ลงโคโลนิลเนี่ยลงบำรุงไปเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวมากเกินไปอ่ะมันก็จะหลอกกับตัวแคนวาสนะคะ เพราะว่าแคนวาสเนี่ยมันเป็นแคนวาส ที่ว่า เป็นของวินเทจเป็นของใช้งานแล้วอะเนาะถ้าเราทำตัวคาวไฮมันใหม่มากเกินไปมันก็จะไม่สมดุลกันนะคะ เก่งก็จะเอาให้มันพอดีกันเนาะ บางคนอยากได้ขาวมากๆแต่พอเราทำขาวมากเกินไปมันก็จะหลอกนะคะ เพราะว่ายังไงอะเวลาลงน้ำยาไปอะสีมันจะเข้มขึ้นอยู่แล้วเนาะ บางมุมก็คือขัดไม่ได้จริงๆ โอเคค่ะ อันนี้เก่งขัดหมด ขัดทั้งหมด 4 ชั้นเนาะ อันนี้เวลาลูบมันจะ smooth และ มันจะสวยแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยขัดแค่เบอร์ 600 maximum เนาะ แต่ว่ามันยังไม่ smooth เท่าไหร่นะคะ ก็ให้ขัดเบอร์ 1,000 หรือ 1,200 เพิ่มเนาะ อันนี้เก่งให้ดูงานหลังจากที่ขัดไปแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลง เลนิเจอร์ยังไม่ได้ลงโคโลนิลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคาวไฮดิบๆก่อนเนาะ เก่งให้ดูผลจากการที่ขัดไปแล้ว นี่นะคะ นี่เนาะ ตัวนี้มันขัดได้ไม่เยอะนะคะ ก็คือจะได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างย้วยแล้วก็ช้ำนะคะ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมเอ่ย มันเป็นเกล็ดๆแล้วเนาะ กลัวว่าเดี๋ยวถ้าขัดมากเกินไปมันจะ แตกได้เนาะ แล้วก็อันนี้ตัว BS เก่งก็ไม่ได้ขัดเยอะมากนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยหนังเนี่ยมันจะบางกว่าพวกตัวสายนะคะ เนาะเก่งก็เลยไม่ได้ขัดเยอะ แต่พูดถึงอะคาวไฮรุ่นเก่ามันยังหนากว่าคาวไฮรุ่นใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็ขัดได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็เริ่มมีรอยร้าวนิดๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนาะก็เดี๋ยวเราไปลงบำรุงกันนะคะ เก่งจะทำความสะอาด ด้านในก่อนนะคะ แล้วก็ด้านนอก แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงบำรุงพร้อมกันทีเดียวเนาะ ก็อันนี้สำหรับการขัดคาวไฮนะคะ เก่งจบเพียงแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกัน EP หน้านะคะ การลงบำรุงการซักทำความสะอาดนะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย